ครับถวายสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับและพิธีมอบธงหมู่บ้าน ชุมชนสีฟ้าทั้งหมด ตรง ถวายคำนับหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
โควิด -19 เพื่อเป็นแบบอย่างของหมู่บ้านหรือชุมชน ที่มีระบบดูแลตนเองให้พ้นภัยโควิด -19
ให้กับท่านนายอำเภอทุกอำเภอและผู้ใหญ่บ้าน 90 หมู่บ้านในวันนี้ หมู่บ้านคือรากฐานปัญหาเรื่องยาเสพติด ปัญหาสาธารณภัยรูปแบบใหม่ๆต่างๆ ที่สร้างความสูญเสียต่อชีวิตของมวลมนุษยชาติ และสร้างความเสียหาย ในการร่วมแก้ไขปัญหา รณรงค์ให้ชาวบ้าน ได้จนเข้มแข็งดูแลตัวเอง สามารถที่จะรักษาความปลอดภัย จากการระบาดของโรค
ใจ แทนเรือกับตรีอดุลผมว่านายอำเภอจุนเชิญครับ ท่านต่อไป นายวิรุณสิทธิวงศ์นายอำเภอเชียงคำเชิญครับ ท่านต่อไป ว่าที่ร้อยโท บำรุงคำไวนายอำเภอเชียงม่วนเชิญครับท่านต่อไปนายพิรัตน์จันทิมานายอำเภอแม่ใจเชิญครับ ท่านต่อไปท่านคเนศคำนนท์ ครับการบริหารงานนะครับ ปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับคือ รับธง ครับท่านเดินกลับลงมาประจำที่ของท่านได้เลยนะครับ ซ้ายหัน รับธง ครับเดินหันกลับมานั่งประจำที่เลยครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ รับธง แล้วก็ยืนตรงนะผมสั่งอีกทีครับซ้ายหัน หน้าเดิน รับธง ซ้ายหัน รับธง ซ้ายหัน หน้าเดิน ซ้ายหัน รับธง ซ้ายหัน หน้าเดิน ให้มันตรงกันนะครับ ถือมือถือจับด้ามธง ได้ระดับอกนะครับ ครับด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของทั้งท้องถิ่นท้องที่ชุมชนนะครับ คิดว่าเรา ไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้มาณส่วนราชการนะครับ ความดี
ทุ่มเทกำลังกาย
ทุ่มเทพลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
อย่างจิตอาสา
อย่างจิตอาสา
พัฒนาแข็งแรง
ให้มีความมั่นคงแข็งแรง
และยั่งยืนตลอดไป
และยั่งยืนตลอดไป เอาทำพร้อมกันธงพร้อมหรือยังนะครับเดี๋ยวนะครับช่างภาพครับเฉียงไปด้านหน้านะครับ ขอช่างภาพได้อยู่มุมสูง 780 หมู่บ้านน่าจะทำได้หมดในเร็ววันนี้ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของทุกท่านนะครับ ครับ